ชิมได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตลองชิมหมกจากกระบอกไม้ไผ่ดูก่อนนะครับ โอ้น่าทานมาก
ขา
อืม
อ๋อได้ได้ แต่วันนี้มาปกติเป็นหลาม จริงๆของผมมันเป็นหลาม
อร่อยมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เวลาทานนะเอาหางช้อนปาดนี่เทเลย
อ๋ออันนี้เป็นหมกใช่ไหมฮะหมก
หมกกระบอกไม้ฮะอันนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวมอบให้
หมกกระบอกไม้ โอ้ขอบคุณมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
ท้ายแฟนหล่อ
<laughs> เครื่องทำหมกนะครับหมกไม้ไผ่นะครับน่ารักมาก
ไม่ไม่ปรุงด้วย อันนี้ครั้งหนึ่งมันก็ได้ครึ่งครึ่งถุงกว่าครึ่งถุงนี้ยังใช้ต่อได้อีกนะ
อ๋อ
ไอ้ถุงน้อยๆอ่ะ มันพลังงานต่อเนื่อง
เหรอ โอ้เขาถูกกว่าอีกนะ
โอ้อันนี้ไฟเสียตรงกลางเหรอครับ
ตรงกลางครับผม
เหรอ
นะ
อ๋อเนี่ยฮะ
นี่เนี่ยใส่อะไรนี่ฮะ อันนี้เป็นมามาโชว์ครั้งแรกแต่ว่าออกงานเยอะแล้ว
อืม ออกงานเยอะนะฮะ
งานร้อยวันงาน ไอ้ตอนนี้กำลังทำงานอยู่
เหรออ๋อกำลังทำงานอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวใกล้ใกล้จะสวนละ
เอานี่ที่เครื่องอะไรครับเนี่ย
เหมือนกันฮะเหมือนกันฮะ
เหรอ
แต่
น่ารักดีนะ
แต่อันนี้ใช้ในครอบครัวดีฮะ
อ๋อ
อันนี้ได้หกกระบอก
อืม ร้อนไหมครับ <laughs> ร้อนไหมครับ
โอ้แต่ร้อนอ่ะ มันทำ
ไร้ควันแต่ว่าไม่มีสารก่อมะเร็งใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอ้น่า
จะจะมีตะแกรงอีกนะมีชุดหนึ่ง
สุดยอด เหรออือหือ
ครับอันนี้ทำได้สองอย่าง
อ๋อ โอ้ น่ากินมาก
ถ่ายไว้เลย
โอ้โหน่ากินจังเลยอ่าอ๋อ
ก็ไปเผายาวมาเขาก็เอาหมูกระบอกมาให้เรา
อืม
แล้วผมก็ไปดูเขาเนี่ยเขาเอาตั้งสองกระบอกแล้วก็เอาไฟล้อมรอบๆเนี้ย
อ่า
ผมก็เลยมาทำตัวนี้ แล้วตอนนี้เป็นพวกพลังงานสร้างอาชีพต่อไปก็จะขายริมถนนเนี่ยหรือแม้กระถนนคนเดิน
อืม อืม อืม
แต่นี้ผมว่านโยบายผมก็คือว่าเดี๋ยวจะทำตัวนี้ไปให้ชาวบ้านที่ไร้โอกาส รวมกลุ่มกัน
อืม อ๋อ
ไอ้คนนี้ไป ตักไม้มาไอ้คนนี้ไปขายไอ้คนนี้ลากไปไว้ทางถนน
นะ
ตอนเย็นก็ไปลากกลับ
อย่างนี้
แล้วก็ทำห้องน้ำเคลื่อนที่ไปด้วย
ตั้งเป็นของดีหนึ่งตำบลเลยนะเนี่ยอืมนะ
ครับอันนี้เป็นได้ฮะ
ได้แล้ว
อันนี้ยังยังมีเยอะนะของผมอ่ะเดี๋ยวเอามาโชว์แค่นี้
อืม อืม
ไอ้เตาขนาดนี้ก็มียาวขนาดนี้ทำหนมหม้อแกงได้
อ๋อเหมือนกันได้
ย่างไก่ได้อาชีพ
เอาประเภทเหมือนก็ทำเตาขนมอบอ่ะ
อ่าฮะได้หมด
อืม
เอออบขนมได้ทุกอย่างเลยมั้ง
เออน่าดัดแปลงได้หลายอย่างเลย
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันได้หลายอย่างอันนี้คือใช้ในครอบครัวดีหนึ่งน้ำมันเตะทิ้งไปเลยไม่ต้องกิน
ใช่ไหม <laughs>
เออ แล้วดีด้วยร้อนๆด้วย แล้วพวกนี้ว่าไร้มลพิษ
อืม
จริงๆนะถ่านอยู่ข้างล่างไหมพอมันหยดปุ๊บควันขึ้นแต่นี่ถ่านอยู่หัวท้าย
อ่า อ๋ออ๋อหลักการคือทำอยู่หัวท้าย
อยู่หัวท้ายครับ
อันนี้ตรงกลาง
อ๋ออันนี้อยู่ตรงกลาง
เขาอันนั้นอยู่กลาง
อ๋อ
และความร้อนออกข้าง
อ๋อแสดงว่าควันนี่เกิดจากน้ำมันที่มันหยดมาอ๋อ
นั่นเลยครับนั่นแหละครับ
ผมนึกว่าเกิดจาก
ไอตัวมะเร็งเลยไอตัวนั้นอ่ะ
นึกว่าเกิดจากถ่านจากฟืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ถ้าเกิดจากถ่านมีอยู่ไม้ชนิดเดียว
นะ
ไม้ยูคาห้ามเอามาอบ
อ๋อเหรอ
มันมีสารมะเร็งอยู่
มันน้ำยา
น้ำยาน้ำยูคา
อ๋อ อ๋อ
มีอย่างเดียวนอกนั้นใช้ได้หมด
อ๋อ โอเค <laughs>
อันนี้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ของผมไปทั่วประเทศแล้ว
ตอนนี้จากจังหวัดไหนครับเนี่ย
นะ
ลุงอยู่ไหนครับเนี่ย
อยุธยาครับ
อ๋ออยุธยาอ๋ออยุธยาอ๋อ
แจกน้ำบัตรหน่อย
แต่ก็บาทน้อย
น้ำบัตรก็ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ประหยัดประหยัด
ใส่ซอส
เราแบบพอเพียงครับ
พอเพียงครับ
อ่าแบบพอเพียง
อันนี้คือเวลาไปบรรยายเนี่ยผมจะเอาว่าตัวเอง เป็นแค่ปราชญ์ชาวบ้าน
<laughs> อ๋อขอบคุณมากครับ
เราอย่าไปคิดว่าสูงกว่านี้
เก็บอืมอืม
นะปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งมันใกล้ชิด
ใช่ อืมใช่ครับ
ถ้าเป็นอาจารย์ลูกศิษย์มันก็ยังไงอยู่
ใช่ไหม
มันห่างกัน
<laughs> โอเค
ไอ้ยัง
เป็นระบบโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์นะครับที่ให้ ให้แสงสว่าง ครับนี่เป็น
มันก็ generate มาสองด้านอยู่นะครับคุณลุงมาดูตรงนู้นก็ได้
โซลาร์เซลล์นะครับพร้อมชุด ปั๊มน้ำนะครับ
มันจะม
ขนาดเล็ก
ีเป็น generator ให้ดูหมุนซ้ายหมุนขวาก็มีไฟออก
เอ่อชุดนี้หกพันนะครับ มีอายุการใช้งาน ยี่สิบห้า ปีนะครับ เตาแก๊สชีวมวล
เลย
ต้องสั่งไว้อะครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปได้ป่ะ
อ๋อ
ฮะ ถ่ายรูปได้ไหมครับ
มันเป็นเตาประหยัดพลังงานเหรอครับ
ดูหลายเว็บแล้วล่ะ เป็นเตาแก๊สเทียมมวลประหยัดฟืนนะครับ
ประหยัดฟืนอ๋อ
เอาควันไฟมาเผาเป็นแก๊ส เขาจะเผาสองครั้งเผาฟืนแล้วก็เผาควัน
อ๋อ
มันจึงไม่มีควันเอาควันมาทำแก๊ส
อ๋อเหรอทำทำแก๊ส
เศษไม้เนี่ยมันจะเป็นควันใช่ไหมแต่ไม่มีควันเพราะว่ามันเกิดเผาสองครั้งก็จะกลายเป็นแก๊สออกมา
อืม ครับ เหรอเออเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> อันนี้คือถ่านที่ได้จากการเผาครับโอ้ยนี่เผาได้หลายอย่างเลยเหรอครับเนี่ย
ครับผม
โอ้
เนี่ยเป็นคาร์บอนเนี่ย นี่ฮะเนี่ย
อ๋อ นี่ครับมันเป็นคาร์บอนด้วยครับ
ครับหนองแซง หนองแซงชัยนาทครับ
เป็นสื่อไฟ โอ้
เราก็นึกว่าหนองแสงสระบุรีบ้านเรา
<laughs>
โอ้หนองแซงสระบุรี
อ๋อ
ผมเคยวิ่งไปทีแล้วเนี่ยที่ชัยนาทนี่แหละ
อ๋อ
แต่ผมไปไม่ถูก
เผาได้หมดเลยนะครับดอกมงดอกไม้ที่เผาเรียบนะครับ
โอ้ ถ้าไปนี่ต้องไปเข้าหันคา
ใช่ไหมพี่เคยไปไปไปนั่นที่เกษตรใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าที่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 ผมทำที่เขาออกแบบเตาตัวนี้มาก็คือออกแบบมาเผาถ่านในการอนุรักษ์ป่า
อืม
เผาถ่านอย่างไงอนุรักษ์ป่าเพราะคนเผาถ่านจะถูกมองว่าเป็นคนตัดไม้ทำลายป่า
อืมใช่
แต่ถ้ามาคุยกับผม เผาถ่านแล้วป่าปลูกป่าเพิ่ม
อ้าว <laughs> เหรอ
มีด้วย นะ คือพวกผมเป็นพวกอนุรักษ์ป่าแต่ทำไมมาเผาถ่านแต่ผมต้องสอนให้เขาเผาถ่านแบบอนุรักษ์
อืม อืม อืม
เพราะไอ้เรื่องการไปห้ามไม่ให้เขาว่าเผาถ่านมันห้ามไม่ได้
อืม
เพราะชุมชนต้องใช้ถ่าน
อืม
ก็เผาแบบอนุรักษ์ปลูกต้นไม้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราไม่ต้องปลูกรัฐบาลปลูกให้เทศบาลปลูกให้อบตปลูกให้ตามชายถนน
อืม
ลูกรังชายถนนลาดยางพอถึงเวลาการไฟฟ้าก็มาตัดไม้ให้เรา
อืม
เราแค่เป็นลิฟต์เดียว
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะมันจะขึ้นไปถึงไอ้สายแรงสูงเขาต้องตัด
เออ อืม
ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้โค่นต้นเนี่ยเขาตัดกิ่ง อย่างเราทำไร่ทำสวน ตัดแต่งกิ่ง
อืมใช่
ส้มโอมะนาว และโดยเฉพาะที่ดีที่สุดไม้ไผ่ ปลูกไผ่หนึ่งกอ เอาลำไปเลี้ยงแปดลำ พอไอ้สมมติว่าลำแรกๆไอ้ปีแรกๆมันก็จะขึ้นมาสามลำสี่ลำใช่ไหม
ลั่น
แล้วครบสามปีพอเลยสามพอครบสามปีปุ๊บ เราตัดไอ้สามลำที่มันอายุได้สี่ปีสามปีกว่าๆใช่ไหมแล้วเราก็เอาหน่อไว้อีกสามหน่อ
อ๋อ
มันก็ไม่ไปไหนมันหมุนเวียน
อืม
ที่บ้านผมตัด
ครับมันก็จะป่าป่าไม่ไปไหนเลย
ปลูกกิ่ง
อ๋อ ครับผม อ๋อเผาครั้งหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ครับถึงได้
ถังฉีดยา
ประมาณแปดถึงสิบสี่ชั่วโมง
อะ
เหลือสิบสี่ชั่วโมง
เลื่อยก็ซื้อไว้เฉยๆตั้งปีกว่ายังเลื่อย
อ๋อ อ๋อ
ครับ ถ่ายรูปได้แล้วก็ได้
อ๋อเป็นตะแกรง แบบนี้ง่าย
ถ้าคิดว่าเราจะเอาไปใช้ทำเอง
อ๋อเขาใส่ถ่าน เขาใส่ถ่านเขาใส่เขาปาไม้แบบ
เนี่ยก็ถ่ายรูปไป
อืม อ๋อก็ยินดีเผยแพร่ความรู้เนาะ
ไม้พี่ตัดยาวประมาณเท่าไหร่
ครับครับครับ นะทีนี้ถ้าถ้าในเตาเนี่ย เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า องศา สารประกอบในเนื้อไม้มันจะสลายตัวเป็นสารก่อมะเร็ง
อืม
อย่างที่เขาบอกว่าให้เลี่ยงหลีกเลี่ยงควันไฟ
อืม
ที่เวลามันเผาไหม้ เพราะว่างั้นเราจะสูดควันเข้าไปแล้วสูดสารก่อมะเร็งเข้าไปด้วย
อ๋อ
นั่นหมายความว่า ควันไฟที่ถูกเผาไหม้เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า องศา ถ้าไม่ถึงจะไม่มีสารพวกนี้
อืม
อืม
เราสูดเข้าไปมันก็ไม่เป็นอันตราย
อืม แล้วหมายถึงว่าถ้าสมมุติจะไม่ให้มันเกินใช่ไหมก็พี่ก็ต้องเบาไฟ
ครับลดหน้าเตาลง
ปิด ลดหน้าเตาลง
อ๋อลดลดอากาศเข้า
ครับลดอากาศเข้า
โอกาสเข้าเออ
อืม
นะต่อไปเราก็สังเกตดูควันแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ต้องใส่ท่ออย่างเงี้ยนะ
อ๋อใส่ถ้าถ้าน้ำส้มควันไม้มันหยดสักชั่วโมงนึงใส่เลย
ถ้ามันอยู่ข้างล่างนะนะ
อืม
ครับ
แล้วใส่อันนี้
ถ้าเห็นถ้าว่ามันติดแน่ก็ได้
อ่าอ่า
อืม
ใส่เลยแล้วเราก็จะได้จากพื้นที่ตรงนี้สมมติว่าเราพื้นที่รับน้ำส้มควันไม้ตรงเนี้ย
อืม
อ่า
มีพื้นที่อยู่หนึ่งไร่ เปรียบเทียบกับเราทำนาเราได้
อ่า
อืม
ไร่ละหนึ่งเกวียนแต่ถ้าเราต่อตรงนี้ไป
อ่า
อีกหนึ่งไร่ เราก็จะได้เป็นสองเกวียน
อืม <laughs>
ใช่ไหม อัน
อืม
เออ
นี้เป็นการต่อยอดเพิ่งมีผมคนทำคนแรกเลยที่ทำ
โอ้
ผมไม่สอนในแถวปากช่องก็สอน ผมเรียนมาจากปากช่อง ที่โคราช
อืม
ที่ตำบลหมูสีที่ที่อาสมพลังงาน
อืมเป็นน้ำส้มนะครับที่ได้จากการเผาถ่านนะครับมีประโยชน์ในการกำจัดศัตรูพืชนะครับพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ นี่ครับ น้ำส้มควันไม้
เออเอาเลยไหนก็ได้
นี่ครับ เตาย่างไร้ควันนะครับ
พันสองครับ
พันสองเหรอ
พันสอง เตาย่างไร้ควัน ประโยชน์คือมันสุกเร็วขึ้นหรือไงฮะ
มันสุกเร็วแล้วก็ไม่
ไม่ต้องพลิกด้าน
ไม่มีสารที่ก่อเกิดมะเร็ง เพราะไม่มันไม่ลมควัน
อื ม อ๋อไม่ลมควัน อืม
เดี๋ยวหนูจะไปทำพรุ่งนี้เลยนะ
<laughs> บาร์บีคิวครับ <laughs> อ๋อ
มีงานมีงานพอดี
พอเผาเสร็จแล้วมาป่น
ครับคือว่ามีเศษถ่านหรือว่าเก็บเศษอะไรก็ได้เนาะมาเผาให้เป็นถ่านก่อน
อืม ครับ
เมื่อเป็นถ่านก็ป่นเหมือนตัวนี้เนาะเรียกประกอบด้วยแป้งมันเนาะ
อืม
แป้งมันถ่านป่นสี่โลแป้งสองขีดน้ำสี่ลิตรเนาะ
อืม
แล้วก็มา ผสมให้เข้ากัน
สมกัน
แล้วก็นำไปอัดเป็นแท่งเนาะกับเครื่องอัด
อ๋อ
มีหลายรูปแบบเนาะอันนี้ใช่มืออันนี้ใช่
อ๋อ
จักรยานเนาะ
อ๋อ
อัดเป็นแท่งออกมา
อ๋อ
เหมือนตัวนี้
อ๋อ
มันก็ใช้งาน มันจะใช้ดีกว่าถ่านไม้ธรรมดาไม่มีควันไม่มีการแตกการกระจุก
อืม อ๋อไม่มีควัน
ไม่มีควันกับ
อ๋อ
ใช้นานเนาะนานโลนึงจะใช้สอง
อืม
เป็นแท่งใช้แท่งนานออกมาครับ
อืม อ๋อจุดนานกว่า
ครับ
อืม
ทำได้ทุก รูปแบบเนาะครับแต่ว่า
อืม อ๋อ
จะอัดเป็นแท่งที่เอารูปอะไรก็ได้
ครับ <laughs>
ถ้าใช่ตัวนี้มัน เริ่มออกมา มาใช้งานได้ การตกรบกวน
เครื่องบดเหรอครับ
เครื่องอัด
อ๋ออัดแท่งถ่านอ๋อ นี่ครับเครื่องอัดแท่งถ่านนะครับ
เครื่องอัดตัวนี้มันจะเป็นเครื่องป่นเนาะป่นตัวอัดตัวป่น
อ๋อ อ๋อ
ลองเปิดดูนิดนึงดึงตรงนั้นเปิดนิดนึงเนาะมันจะมันจะมองเห็นตัวป่น
อ๋อครับครับ อ๋อผมก็ตีมันจะตีข้างใน อ๋อ อันนี้ก็ครบแต่ก็มาอัดนะครับตอนนี้มีการอัดเป็นแท่งนะครับอัดเป็นแท่ง
ตัวนี้ก็จะออกมา คือว่าเองต้องไปตากก่อนเนาะ
อ๋อไปตาก
ออก
อืม
ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะครับตัวนี้
อ๋อ นี่ผสมแป้งเรียบร้อยแล้ว
เริ่มที่จะอัดได้เลยเนาะครับตัวนี้
อ๋อพร้อมที่จะอัด
คือตัวนี้ก็ จะใช้ ใช้มือใช้ชนิดมือนี่ก็ได้
อ๋อนี่ที่อัดมือ
ตัวนี้จะง่ายเนาะสะดวกการใช้งานก็
อ๋อครับ
เพียงแต่กระทุ้งลงไปเนาะกระทุ้งลงไป
อ๋อ
ทุ่งลงไปเนาะ คือว่า ง่ายตัวนี้ง่ายครับสะดวก
อ๋อเออดูง่ายดีเนาะ
ครับ ตัวนี้จะ สะดวกในการ
เสร็จเสร็จแล้วตามลงมาเลย
ใช้งาน ปาดให้มันสวยๆออกผลโลงเนาะครับ
<laughs> เลยก็
การลง
โอ้โหได้แล้วสวยเลยอ่ะ
แค่นี้เนาะ
อ๋อ
หมุนตัวนิดนึงเนาะ
เออ
ถอดออกมา
อย่างนี้ตากในกลางแดดหรือตากในร่มครับ
คราวนี้ก็ไปตากแดดสี่วันก็ใช้งานได้
อ๋อครับ
จะเป็น
อ๋อ เพราะมีรูตรงกลางโอ้มีรูเนี่ย อ๋อ
ต้องเอาสี่
มีแซวมีแซว
ชนิดนี้จะออกทีละ
มีหลายแบบ โอ้สองกระบอกเลยโอ้ โอ้โหนี่ลงคิดค้นเองเหรอครับเนี่ย
คิด
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
ง่ายสะดวก
นะภูมิปัญญาไทยแท้ๆเลย อ๋อ